สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันพุธที่ 3 มีนาคมครับวันนี้เรามาเกาะติดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการรวมไปถึงการ preview ด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้แมนยูจะลงเตะกับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกเรามาเช็คความพร้อมความฟิตนักเตะไปด้วยกันเลยนะครับก่อนจะฝากเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมนะฮะกันโตน่าล่าข่าวแมนยูเจ้าเดิมแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับมียาธาตุจอมทองนะครับผมใครที่มีอาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้เลยหรือว่าจะเป็นยาไทย123ก็สั่งซื้อง่ายๆเหมือนกันครับผ่านช่องทาง Facebook ที่ขึ้นมาในภาพมี Line แอดมีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะไปหาตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปมีเหมือนกันนะครับ มาอัปเดตข่าวใหญ่ก่อนนะครับเมื่อวานนี้มันมีข่าวนี้ออกมาผมก็เสียดายไม่ได้เอามาฝากทุกคนกันนะครับไม่ได้รายงานเรื่องนี้ไปก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของแอนดี้มิทเทนนะครับผมคนนี้เป็นตัวจริงแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับเป็นตัวจริงเรื่องแมนยูนะฮะเพราะว่าทำงาน cover ข่าวแมนยูให้กับหลายสื่อมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Sky Sport BBC Athletic UK นิตยสาร 442 หรือแม้กระทั่งนิตยสารประจำสโมสร United We Stand ด้วยนะครับแถมใกล้ชิดกับโซชา ก็มีการพูดคุยกับโซชาหลายครั้งใน Press Conference นะครับ มิทเทนเนี่ยตอบคำถามผ่าน Section Q&A ของสื่อเจ้าหนึ่งในยุโรปนะครับคงมีคนไปถามแหละว่าเฮ้ยทิศทางของป็อกบาในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจะอยู่ต่อไหมหรือว่าต้องสรุปต้องย้ายออกไป มิเทนก็เลยตอบออกมาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความนะครับ เขาบอกว่าผมคิดว่าป็อกบาเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปและผมก็ได้ยินมาว่าเขาเนี่ยเปิดรับฟังข้อเสนอสัญญาใหม่จากทางสโมสรอยู่นะครับก็แปลตรงตัวมาจาก headline อันนี้เลยนะครับ I think Pogba will be หรือว่า will stay นั่นแหละนะครับ and have been told that he is open to discussing a new contract นะครับก็คือเปิดโอกาสให้สโมสรได้เจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับอาจจะไม่ย้ายแล้วก็ได้นะฮะซึ่งเป็นข่าวดีนะ คือผมเนี่ยคนนึงแหละที่อยากให้ป็อกบาอยู่ต่อไปนะครับอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมแมนยูถึง พุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งอื่นๆนะครับแทนที่จะเป็นกองกลางคนใหม่นะฮะเพราะถ้าเกิดป็อกบาอยู่ต่อเนี่ยทิศทางดีแบบนี้ทีมก็จะมีทั้งฟันเดอร์เบกมีทั้งมาติชแม็กโทมิเน่มีเฟร็ดแล้วก็ป็อกบาอีกคนหนึ่งเป็น5คนเลยนะครับซึ่งแผงกลางเนี่ยแน่นมาก ก็แปลว่าผลงานของโซชาแผนงานต่างๆก็น่าจะทำให้ โน้มน้าวจิตใจของป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปได้นะครับซึ่งนักเตะโอเคกับการอยู่ทีมแบบนี้ในวัยที่พีคแล้วเนี่ยวัย27 28ย่าง29เขาจำเป็นต้องไขว่คว้าความสำเร็จแล้วนะครับแต่กับการที่เขาพร้อมที่จะอยู่ต่อไปเนี่ยแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็พร้อมจะลงหลักปักฐานกับแมนยูระยะยาวต่อไปเป็นเรื่องดีนะครับแต่คนที่จะเสียวๆกับเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบก เสียวหน่อยเพราะว่าตอนแรกเขาถูกมองเป็นตัวแทนระยะยาวของป็อกบาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ป็อกบาอาจจะอยู่ต่อฟานเดอเบกก็อาจจะต้องหาตำแหน่งในการลงสนามยากกว่าเดิมหน่อยนะฮะต้องเป็น backup ให้บรูโน่เป็น backup ให้กับป็อกบานะครับ2คนก็ถือว่าโอ้สวยนิดนึงนะครับแต่การที่มีป็อกบาอยู่ต่อและมีฟานเดอเบกเป็น backup ให้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีของเราอยู่แล้วนะครับขอเป็นเรื่องจริงแล้วกันนะสำหรับการรายงานของแอนดี้มิเทนในวันนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดป็อกบาเนี่ยก็ได้ไป เป็น brand ambassador ให้กับ น้ำอัดลมเจ้าหนึ่งด้วยนะครับผมคงไม่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าไหนนะครับก็ถ่ายโฆษณาคู่กับซานโชเลยนะครับโอ้แม่ จับถูกคู่นะครับตอนนี้ซานโช image ก็ดีนะหลายๆแบรนด์เขาก็สนใจนะครับ ป็อกบาเขียนแคปชั่นไว้แบบดึงดูดมาก finally on the same team นะครับในที่สุดก็อยู่ทีมเดียวกันแล้วนะฮะซานโชนะครับ เสียดายนะเป็นการผมว่าน่าจะไม่ได้มาถ่ายด้วยกันในสตูดิโอเดียวกันนะครับน่าจะเป็นการแยกถ่ายแล้วเอาภาพมาประกบกันทีหลังนะฮะเพราะตอนนี้โควิดด้วยไงมันก็บินไปถ่ายด้วยกันยากนะครับแหม ป็อกบาน่าจะสมมุติถ้าเกิดได้ถ่ายสตูเดียวกันเนี่ยน่าจะแบบป็อกบาเป็นเอเย่นให้หน่อยนะครับไปคุยกับซานโชให้หน่อยดึงตัวมาร่วมทีมสักทีหนึ่งนะครับน่าเสียดายนะฮะแต่ก็ดีได้ร่วมเฟรมด้วยกันก็ฟินๆกันไปนะครับ แต่ที่แย่เนี่ยเกี่ยวกับป็อกบาเรื่องนี้ก็คือความฟิตนะครับคืนนี้เขาจะยังลงสนามให้กับเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวแมนยูจะลงเตะพรีเมียร์ลีกนะครับบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสที่สนามเซลเฮิร์สพาร์ค รังเหย้าของพาเลสนะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยเกมนี้มันไม่ได้เตะคืนนี้นะครับแต่ว่าขยับมาจากช่วงสิ้นเดือนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมลงเตะ FA คัพกับเลสเตอร์เนาะก็ไปยัดช่วงนั้นแล้วก็หยิบโปรแกรมคริสตัลพาเลสเนี่ยมายัดสล็อตวันนี้แทนนะครับ โซชาให้ข้อมูลเรื่องความพร้อมของนักเตะเอาไว้นะครับบอกว่าป็อกบาจะยังไม่พร้อมแม้ว่านักเตะจะอาการดีขึ้นแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ซ้อมแบบ full session กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะแต่ผมว่า ดีขึ้นเยอะแล้วแหละนะครับเกมนี้อาจจะลงไม่ได้แต่ว่าเกมนั้นหน้ากับแมนซิตี้ลุ้นได้หนักๆเลยผมว่าน่าจะมีชื่อในอย่างน้อยก็วนมานั่งสำรองนะครับ นอกจากนั้นฮวนมาต้ากับฟิลโจนส์ก็ยังเป็น2นักเตะที่ลงสนามไม่ได้ตามเดิมนะครับมาต้านี่จะน่าจะร่วมหลักเดือนเหมือนกันที่อาจจะต้องพักไป แต่ว่าข่าวดีก็คือคนนี้แหละครับนะทีมจะได้เอดิสันคาวานี่กลับมาในเกมนี้เพราะว่านักเตะก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับก็ลุ้นแค่ว่าจะฟิตเต็มร้อยทันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับโซชาอัปเดตแล้วว่าเอ้ยดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็น่าจะเขียนตัวเองลงในนัดนี้ได้ก็ถ้าเกิดฟิตทันก็พร้อมเลยเป็นตัวจริงไปนะครับ ฝั่งคริสตัลพาเลซครับต้องบอกว่าดูสภาพทีมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปู่รอยฮอดสันนะครับผู้จัดการทีมก็ยังบ่นๆเรื่องของโปรแกรมอยู่เลยเขาค่อนข้างจะหัวเสียนะครับเขาบอกไม่ค่อยโอเคกับการที่ฝ่ายจัดเนี่ยจับตารางมายัด แบบนี้แล้วมาเจอแมนยูเกมใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าพาเลซเขายังค่อนข้างจะลุ้นอาการบาดเจ็บของตัวหลักหลายๆคนอยู่นะครับหลายๆคนก็เจ็บไปถ้าเกิดแมนยูช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเอ้ยมันพอเจอไหวแต่ถ้าเกิดมาเจอตอนนี้มันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับยังโชคดีที่ว่าล่าสุดเนี่ยวิลฟริดซาฮา ปีกตัวเก่งของเขานะครับตัว S ของทีมที่เคยเป็นเด็กแมนยูเนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับหายไปตั้งหลายเกมนะแต่แม้กลับมาทันเกมนี้พอดีนะครับน่าจะลงสนามได้อันนี้เป็นข่าวดีของเขาแต่ว่าไม่ใช่ข่าวดีของเราเท่าไหร่เพราะมันก็ชอบยิงแมนยูด้วยนะครับ รวมไปถึงพวกเจฟฟรีย์ชลุปนะฮะคอนเนอร์วิกแฮมพวกตัวรุกพวกนี้ก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับน่าจะสามารถลงสนามได้แต่ว่าจริงๆฝั่งของพาเลสเนี่ยตัวหายไปหลายคนอยู่นะครับสภาพทีมเนี่ยยวบไปหลายเกมแล้วดูจาก ในนี้ได้นะฮะ WhoScored รวบรวมรายชื่อนักเตะที่เจ็บเอาไว้เยอะนะครับเนี่ยมาดูซาโก้นะครับเจมส์ทอมกินส์กองหลัง2คนแล้วนะเจมส์แม็กอาเธอร์นะครับนาธานเฟอร์กูสันเวนเฮเนซี่ผู้รักษาประตูนะครับพวกนี้เจ็บทั้งหมดคนที่รอจูนเช็คฟิตที่น่าจะกลับมาได้นะก็คือนี่แหละครับชลุปมิกวิกแฮมซาฮาแล้วก็นาธานีเอลไคลน์นะฮะ ฝั่งแมนยูก็อย่างที่เห็นกันเขาไม่ได้ลุ้นเช็คฟิตตรงนั้นที่บอกเอาไว้นะครับฟิลโจนส์มาต้าบ็อกบาลงสนามไม่ไหว มาดู line up กันครับ WhoScored วันนี้เขาคาดการมาว่าเจ้าบ้านจะมา 4-4-2 นะครับก็คงเป็นรูปแบบที่รัดกุมนะคริสตัลพาเลซเขาก็เล่นแบบตั้งรับแล้วรอสวนกลับใช้ความเร็วของกองหน้าอยู่แล้วนะครับไอ้พวกมาเตต้าเนี่ยก็เพิ่งจะยิงมานะครับแล้วก็มีคู่กับเบนเตเก้ตัวเหินหาวอยู่แล้วลูกกลางอากาศเนี่ยเก็บกินนะฮะ แต่ก็ไม่ได้คมอะไรมากหรอกเบนเตเก้นะครับนะแล้วก็มีกองกลางเป็นเอเซ่นะครับตัวจี๊ดมีทาวน์เซน มีมิลิโวเยวิชแล้วก็ริเดวาลนะครับส่วนกองหลังมีฟานันโฮปีแบ็กซ้าย ทางด้านของโจวอร์ดนะครับขวาคูยาเต้เคฮิลคู่กันแล้วก็มีกวยต้าเป็นผู้รักษาประตูนะครับฝ่ายแมนยูเนี่ย 4-2-3-1 นะครับเดกาจะเป็นผู้รักษาประตูตามเดิมแล้วก็กองหลังชุดที่ดีที่สุดแต่ผมว่าบายี่อาจจะเป็นตัวจริงนะบายี่อาจจะออกสตาร์ทนะครับเอามารับมือกับความแข็งของเบนเตเก้ของมาเตต้าแล้วก็ใช้ความเร็วได้ด้วยนะครับบายี่เนี่ยจะมาก่อนลินเดเลิฟเพราะว่าเกมที่แล้วก็พักมาแล้ว ก็ ติดแค่ตรงนี้แหละนะครับที่เหลือก็เห็นด้วยหมดนะแม็กโทมิเน่คู่เฟร็ดนะครับแล้วก็มีแฟร์นันส์เป็นตัวรุกเบอร์10กรีนวูดปีกขวาแรชฟอร์ดปีกซ้ายแล้วก็มาร์เซียลเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ คือมาร์เซียลเนี่ย ก็น่าจะได้รับ โอกาสต่อเนื่องในการลงมาเป็นตัวจริงเพื่อเรียกฟอร์มนะครับการเจอพาเลสเนี่ยเราน่าจะได้ประตูแหละนะครับมาร์เซียลก็น่าจะ สามารถลงมาพยายามเค้นฟอร์มหน่อยเพราะว่ามันต้องกู่แล้วนะถ้ากู่ไม่กลับเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ช่วงนี้ข่าวฮาแลนด์เนี่ยมาหนาแน่นมากนะฮะถึงโอกาสแล้วแต่ก็ต้องลุ้นแหละถ้าเกิดคาวานี่ฟิตทันเนี่ยโซชาจะไว้ใจให้คาวานี่ลงมาก่อนนะครับ เพราะคาวานี่ก็ผลงานดีกว่าโดยรวมนะครับ WhoScored ให้ แมนยูเฉือน 1-0 นะครับผม เขายังคิดว่าแมนยูดีกว่ากับสภาพทีมของพาเลซตอนนี้ที่ค่อนข้างจะยวบด้วยผมก็เห็นด้วยกับสกอร์นี้นะผมว่าแมนยูกับเกมเยือนค่อนข้างจะไว้ใจได้เกมที่แล้วกับเชลซีเราก็ไม่ได้แพ้นะครับขณะเชลซีฟอร์มดีมาตั้ง 7-8 นัดเนี่ยเราก็ยังยันกลับมาได้กับคริสตัลพาเลซที่สภาพทีมไม่โอเคน่าจะได้แหละ1ลูกนะครับผมคงเฉือนแหละเพราะพาเลซก็คงจะมาตั้งรับเป็นหลักนะครับให้ 1-0 นะทางบ้านคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมคิดว่าแมนยูต้องพยายามคว้าชัยชนะ3แต้มเพื่อลุยต่อในเกมซิตี้เพราะถ้าเกิดเกมนี้ยังไม่ได้3แต้มเนี่ยเกมหน้าก็ เจอกับ จ่าฝูงที่ฟอร์มโคตรโหดตอนนี้อาจจะยากแล้วนะฮะอ่ะลุ้นกันต่อไปแล้วกัน แล้วก็มาดูข่าวซื้อขายนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ามาเหนือเมฆ แมนยูใช่ไหมต้องการปีกต้องการคนที่สร้างสรรค์เกมครับแล้ววันนี้ข่าวที่มาแบบเหนือๆเลยก็มาจาก ข้อมูลของจารุจิลองการีนะครับคนนี้เป็นนักข่าวทีวีของสปอร์ตี้อิตาเลียก็เป็นสื่อเจ้าหนึ่งครับแกก็บอกเอาไว้ว่ามีหลายทีมในอังกฤษกำลังให้ความสนใจราฟินญานะครับปีกตัวจี๊ดของลีดส์ยูไนเต็ด ซึ่งหนึ่งในหลายๆทีมที่สนใจเนี่ยมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับต้องบอกว่าทางด้านของคุณจารุจิลองการีเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักข่าวคนหนึ่งที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นผู้ประกาศแล้วก็มีคนติดตามประมาณ 60,000-70,000 คนนะใน Twitter นะครับถ้าที่ผมจำได้ถือว่าโอเคนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นการรายงานของเขาบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ชื่อของราฟินญาเป็นที่พูดถึงเยอะมากครับในหน้าสื่อนะครับเพราะว่าฟอร์มดีเพิ่งจะยิงมาด้วยนะครับในพักหลังๆเนี่ยผลงานตอนนี้ก็คือยิงไป5ประตูแล้วนะครับและที่สำคัญกว่านั้นเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสเก่งพอสมควรนะครับแอสซิสต์ไปแล้ว5ครั้งด้วยกันแล้วก็มีตัวเลขการจ่ายบอล key pass เฉลี่ย 2.1 ครั้งต่อเกมนะครับมี2ครั้งกว่าๆนะในเกมหนึ่งที่จะมีลูกพาสลูกส่งสวยๆให้กับเพื่อนนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตรงค่อนข้างจะตรงกับแนวทางของโซชาที่กำลังต้องการเลยนะครับปีกตัวสร้างสรรค์ปีกตัวจ่ายเนี่ยอยากได้แล้วเป็นปีกธรรมชาติด้วยนะครับริมเส้น ไม่ได้แบบเป็นแบบกองหน้าตัวฉีกอะไรเงี้ยคือเป็นเล่นริมเส้นนะครับถือว่าน่าสนใจนะฮะ ก็สำหรับ เรื่องนี้นะครับลองการีเขาก็บอกว่าตลาดซัมเมอร์นี้จะเป็น ราฟินญานี่แหละที่อาจจะเป็นดีลม้ามืดก็ได้นะครับที่ลิเวอร์พูลก็สนใจแมนยูก็อยากได้นะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกก็กำลังจับตามองอยู่เพราะไอเนี่ยมันอายุเพิ่ง24เองมันใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ clause เรื่องของเงื่อนไขต่างๆในสัญญาด้วยที่สื่อยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแต่ถ้าเกิดอนาคตมีการเปิดเผยที่ชัดเจนมากขึ้นก็เดี๋ยวจะหยิบยกมาฝากกันนะครับราฟินญานะแต่สำคัญที่สุดนั่นแหละมันเป็นนักเตะลีดส์ เป็นนักเตะคู่อริตัวเบ้งโดยตรงเลยนะครับที่ก็เพิ่งจะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกหลังจากผ่านมา16 ปีเนี่ยเขาจะยอมปล่อยเหรอนักเตะตัวหลักขนาดนี้นะครับแล้วฟอร์มดีด้วย คงจะไม่ส่ง หอกให้ศัตรูนะครับต้องบอกแบบนี้นะแต่ถามว่าอยากได้ไหมก็ดีนะ ถ้าเอามาแล้วสร้างสรรค์เกมเก่งๆเนี่ยก็อยากได้ตรงกับจุดนะครับ แต่เป้าหมายเบอร์หนึ่งของผมซานโชเหมือนเดิมนะครับเป็นอังกฤษด้วยนะครับโอเคนี่คือข่าวสารที่มาฝากกันในวันนี้นะครับมาแบบเหนือเมฆเลยราฟินญาแล้วก็เมื่อกี้มีพรีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามคืนนี้ 3:15 น.ดูไปพร้อมกันเลยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยครับกด subscribe ไว้กับกันโตน่ามีกระดิ่งกดเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามกันได้วันนี้ไม่ได้เข้าสยามสปอร์ต Half Time นะครับเพราะว่าติดธุระส่วนตัวนิดนึงนะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีฮะ